ก็รอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนยางนะครับผมอยู่ที่สวนยาง อยู่บ้านไหนไม่รู้แล้วครับผม ไม่รู้ชื่อบ้านอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ มาขุด คูสระนะครับผมมาขุดคูสระนะครับ มาทำคูนะครับผม ทำคู สระนะครับ นี่มันสามารถให้คนเดินได้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ก็จะทำคูสระนะครับ นี่ทำคูสระ ทำให้มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมทำให้มันเป็นทางเดินนะครับผม พอจะเดินไปตักน้ำทำอะไรอยู่ที่สระได้นะครับผม พอจะทำเป็น ที่เดินนะครับแล้วก็ทำเป็นคูขึ้นนะครับผม เอียงขึ้น วันนี้คนขับก็คือพี่วูดดี้นะครับผมคนเดิมนะครับพี่วูดดี้ ในป่ายาง ทางออกค่อนข้างไกลนะครับไกลมากอันนี้ต้องเดินเข้ามานะครับผมต้องใช้แมคโครเดินเข้ามา รถดำไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ พอเขาจะเดินมาถึงก็ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ โคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้เวลา9 โมงนะครับผม 9:13 น.นะครับ ก็ มาถึงหน้างานก็ต้องได้นั่งรอ ลูกค้านะครับที่จ้างเรามาทำนะครับผม ก็ได้นั่งรอสักพักหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะมานะครับผม ก็เลย ว่าจะได้มาขุดมันก็เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับ อันนี้แดดก็ค่อนข้างจ้านะครับผมแต่ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แดดมันจ้านะครับแต่ยังไม่ร้อน พวกดินนะครับผมก็จะเอามาทำเป็นทางนะครับ ฝังพวกที่ มีน้ำขังนะครับผม พวกที่มีน้ำขังนะครับก็จะฝังไว้ เอาดินมาใส่นะครับ มันมีอยู่สองอย่างนะครับผม ที่ผมคิดไว้นะครับในการทำงานนี้นะครับผม ก็ อย่างแรกคือ แต่ง คูสระนะครับผมแต่งคูสระให้คนเดินได้สามารถเดินได้นะครับ อย่างที่สองก็ คือในการเพิ่มขนาดของสระนะครับผม เพิ่มขนาดของสระนะครับให้สระใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับผมเพิ่มขนาดของสระ อย่างที่สองนี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผมก็ เดาๆกันไว้นะครับ <laughs> เผื่อคลิปหน้าอาจจะเป็นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการเพิ่มสระก็ได้นะครับ ก็ไว้รอดูกันคลิปหน้านะครับ มุมถ่ายรูปมันก็ค่อนข้างจะน้อยสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายส่วนไหน ถ่ายออกมาสวยไหมไม่นะครับ ออกมาแย่เลยล่ะ โอ้ที่ กูทำไมถึงพูดแบบนั้น ดูดูดู ก็ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมาเห็นแมคโครแต่งสระอยู่นี่แหละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ